เพราะเราไปหลงภาษาก็เลยหลงหากันไม่จบไม่สิ้นนะครับ ธรรมะ วนกันไปอยู่นั่นแหละ สวัสดีครับ กัลยาณมิตรและผู้ใฝ่ธรรมทุกท่านครับ เนี่ยมันติดตรง เพราะความเราไม่เข้าใจ ก็เลยไปหลงยึดกับภาษาก็เลยไม่ หาทางออกไม่เจอนะฮะ ใครว่าตรงไหนดีก็ไป ไปกัน ไหลไปตามกันนะทั้งๆที่ตัว จบมันก็อยู่ที่ตัวเองเนี่ยแต่เราก็ไม่เคยกลับมาดูนะครับก็เลย วนเวียนไม่จบไม่สิ้นนะครับ ใครบอกตรงไหนดีเราก็ไปใครว่าครูบาอาจารย์ตรงไหนดีก็ไป ไหลกันไปนะฮะ ทั้งๆที่ ตัวสัจจะนี่มันอยู่ที่ตัวเราหมดเลยเนี่ยวันนี้ก็ มี กัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะท่าน นั่นแหละฮะ ก็เลยอยากเอามาเล่าให้ฟังนะพอดีท่าน มานะปฏิบัติธรรมอยู่ที่หนึ่งนะครับ แถวแถว บุรีรัมย์นะพอดีท่าน มีสภาวะมาอยู่แล้วล่ะพอดี ท่านไปกวาดไปกวาดใบไม้ แล้วปรากฏว่า ท่านเกิดนะ หมดสิ้นสงสัยโดยฉับพลันนะครับ หาตัวตนไม่เจอนะ นั่ง เกิดปิติน้ำหูน้ำตาไหล นะ ก็เลยอยากเอามา เล่าให้ฟังนะ เห็นไหมบางที เมื่อสติเราตั้งมั่นตอนนั้นมัน ไม่มีความ อยากได้อยากมีอะไรแล้วจิตมันก็ปล่อยวางหลุดพ้นแบบ เฉียบพลันเนี่ยโดยที่ เราไม่ รู้ตัวหรอกครับว่าเราจะ เข้าถึงธรรมได้ตอนไหนเพราะว่า สภาวะธรรมเนี่ยผมเคยพูดเรื่อง เมล็ดพันธุ์ที่หย่อนลงดินเนี่ยเมื่อมันได้น้ำได้อากาศ มันสมบูรณ์มันก็โผล่เลยนะฮะนี่แหละครับ ธรรมะก็เป็นเรื่องแบบนี้เนี่ย การที่จะหลุดพ้น มันจึงต้อง รู้จากวิธีละเท่านั้นนะฮะ พี่ท่านนี้ท่านก็ เกิดอาการ จิตท่าน เบื่อหน่ายแล้วก็หลุดพ้นกระทันหันเลยนะก็เลย นั่นนะฮะ อยากเอามาแบ่งปันแล้วก็เล่าให้ฟังนะบางที เราไปแสวงหาตรงนู้นตรงนี้ไปด้วยความอยากอยากจะไปได้ธรรมะ ตรงนู้นตรงนี้เนี่ย มันถึงต้องหาวิธีมีถึงต้องมีวิธีที่ จะปล่อยแต่การจะปล่อย ตัวนั้นเนี่ยมันก็ ไม่ใช่ง่ายนะฮะ จะพูดว่าดูจิตหรือดูอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เห็นจิตแล้วไม่รู้จักปล่อยมันก็เหมือนเดิมนะมันก็ ยังก็ต้องหาค้นหาต่อไปนะแต่เมื่อเห็นจิตแล้วรู้จักปล่อยวางปล่อยจิตตรงนั้นน่ะ จบเลยไม่มีอะไรต้องแสวงหาอีกแล้ว จิตก็ไม่มีอะไรไม่มีเลย นั่นนะฮะ ไม่มีอะไรเหลือนั่นนะ ท่านจึงได้เข้าใจเห็นไหมครับ ตราบใดที่ยังแสวงหาก็ยังใช้ตัวตนไปแสวงหาไม่จบไม่สิ้นนะฮะ ธรรมะ ทั้งๆที่มันอยู่ตรงนี้แหละ ตัวเรานี่แหละ นะครับ ก็เลย สิ่งดีๆก็อยากจะเอามาแบ่งปันเนี่ยบางที เราไปเข้าใจว่า ธรรมะต้องอยู่ที่นู่นที่นี่นะ ทั้งๆที่ธรรมะมันอยู่กับเกิดดับอยู่กับตัวเราตลอดแต่เราไม่เคย สังเกตสติเราไม่มากพอกำลังเราไม่มากพอที่จะเห็น การเกิดดับของ สังขารปรุงแต่งนะฮะหรือจิตมโนวิญญาณนี่แหละ นะฮะ ที่มันทำนำเราไปตรงนู้นตรงนี้เนี่ย ตัวนี้มันละเอียดครับมัน จึงบอกกันด้วยภาษาพูดไม่ได้บางครั้งจะต้อง อยู่ที่จริตว่า มันจะ จริตแบบไหนหรือ ไปตรงกับอาจารย์ท่านใดนั่นนะฮะ บางทีการพูด แบบนิ่มนวลก็ใช้ไม่ได้ผลกับ กิเลสบางตัวนะ บางครั้งกิเลสบางตัวใช้ความรุนแรงก็ไม่ ไม่สะทกสะท้านนะบางเนี่ยมันถึงต้อง ครูบาอาจารย์จึงต้องมีอุบายต่างๆนานาเพื่อจะให้ทุกคนได้ เข้าถึงสัจจะความจริงตัวนี้ มันจึงต้อง สร้างมา สร้างภาษาเทียมเทียมขึ้นมา แต่เราก็ไปยึดไอ้ภาษาเทียมเทียมตัวนั้นแล้วว่ามันเป็นของจริงนะ เราเชื่อว่ามันเป็นของจริงนะ เนี่ยธรรมะมันถึงเข้าใจยากตรงนี้นะ ถ้าเราเข้าใจว่า ภาษาที่เขาใช้ใช้แค่ บางอะไรบางอย่างกระตุกอะไรบางอย่างเนี่ย สบายฮะธรรมะ ไม่ต้องไปหาไกลอยู่ที่ตัวเองก็ เนี่ยมันอยู่ที่ตัวเองทั้งหมดแหละไม่ต้อง อะไรมากมายนะฮะ ปฏิบัติแบบอุกิจแบบพระพุทธเจ้าเห็นไหมก็ไม่บรรลุธรรมนะฮะ พระองค์ บทจะมาลุบรรลุธรรมเอาง่ายๆคือ หมดสภาพและล่อแร่และ เจอน้ำนมวัวของนางสุชาดาหรือเจอข้าวมธุปายาสนางสุชาดาเกิด อะไรฮะ เกิดปัญญาขึ้นมา บรรลุธรรม เห็นไหมครับ เพราะว่าการทำอะไรที่มัน สุดโต่งเกินไปหรือ ไม่อยู่ในทางสายกลางเหมือนที่พระพุทธเจ้าเคยบอกเนี่ยมันก็ ก็เลยไม่เจอสัจจะความจริงสักทีนะ พระพุทธเจ้าทำมาหมดแล้วครับการ สุดโต่งการนั่งสมาธิ หรือไปฝึกกับอาดารดาบสก็ยังไม่บรรลุธรรมเห็นไหมฮะ ไปเข้าฌาน พระองค์ก็ยังบอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่เห็นไหมครับ จนวันหนึ่งเนี่ยพระพุทธองค์ เดินล่อแร่ล่อแร่หมดสภาพแล้วไปเจอนาง นางสุชาดาไปเจอเขาจะหมดสภาพเอาน้ำนมไปหยอดเอาข้าวไปหยอด พระองค์ นางสุชาดาถาม ท่านคิดอะไรท่านค้นหาอะไรอยู่เท่านั้นแหละ พระพุทธองค์เกิด ทิ้งสัญญา ไปเห็นความคิด เกิดแล้วมันดับพร้อมกันในขณะนั้นเลย พระองค์รู้เลยว่าอ๋อ ที่เราทำมานี่เราหลงทั้งชีวิตนะไปเสาะแสวงหา นะ ที่ไหนได้มันอยู่ตรงหน้าผากเรานี่เองนะ พระองค์ก็เลยกลับมา ฉันข้าวนะกินน้ำนะแต่ก็ไม่ ไม่ถึงขนาดที่จะ กินแบบตะกะตะกามนะพระองค์ก็ กินด้วย ความรู้สึกนะรู้สึกอยู่กับ ตัวเองนั่นแหละเหมือนตอนที่ พระพุทธองค์ ไปนั่งอยู่ในป่าแล้วพวกนางสุชาดาเอาส้มไปแล้วพระพุทธองค์ก็ ปอกส้มแล้วก็ถามอ่ะ ถ้าเรากินส้ม อย่างมีสติ หรืออยู่กับการกินคั้นน้ำ จากส้มทีละกลีบละกลีบนั่นนะฮะ พระองค์จึงได้เข้าใจแล้วก็ ต้อง ปตรัสรู้อีกนะฮะสอนคน จะสอนยังไงเพราะว่า สิ่งที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ตรัส เห็นนั้นมันสวนทางกับความเป็นอยู่ของ ชาวบ้านหรือคนทั่วไปนะฮะ พระองค์จึงก็ต้องเลยต้องใช้วิธีการ สมมุติภาษาขึ้นมานะเพื่อ สร้าง ให้มินมีก่อนแล้วก็ จบลงด้วยความไม่มีใช่ไหมฮะ เพื่อให้อะไรครับเพื่อให้ เห็นความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ที่มันอยู่ในในในใจเราเนี่ยนะเห็นไหมฮะ เพราะจิตของมนุษย์เนี่ยมันเก็บ สัญญาไว้มากมายเหลือเกินนะ ที่จำได้นะ นี่แหละคือสิ่งที่มัน เข้าใจยากธรรมะแต่พอเข้าใจแล้วมันจะเข้าใจเลยนะครับ นะ คลิปนี้ก็คงสั้นๆนะครับก็พยายามดู บ่อยๆนะครับ อยู่กับความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ตัวเองเนี่ย มันจะเป็นฐานเป็นกำลังเป็นสตินะฮะ จนวันหนึ่งอินทรีย์เราแก่กล้า แล้วเราเห็น ความคิดหรือจิตมโนวิญญาณที่มันกำลังไปออกไปสร้างภพสร้างชาติมีสติตั้งมั่นและเห็นมันเกิดดับพร้อมกันนะตอนนั้นแหละ ปุ๊บ นะ เนี่ย ธรรมะมันเป็นเรื่องง่ายๆแบบนี้แหละแต่ เราไปติดสัญญาเนี่ยที่ผมพูดผมแค่ ก็อุปมาอะไรขึ้นมาบางอย่างเท่านั้นเองอย่าไปยึดนะฮะ ฟังนะ ฟัง ฟังแล้วก็ อยู่ที่ความรู้สึกอย่าไปจำอย่าไปจำเป็นสัญญาสร้างสัญญาตัวใหม่ มันจะเป็นสัญญาตัวใหม่ไม่จบไม่สิ้นอีกครับธรรมะ นะฮะ คลิปนี้ก็คงสั้นๆนะขอให้ทุกท่าน ที่ มีตั้งปณิธานแน่วแน่ที่จะบรรลุธรรมก็ ขอให้ประสบความสำเร็จในชาตินี้นะฮะทั้ง งานทางโลกและทางธรรมก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ